สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่างเหน่งนะครับผม
ครับผมช่างชายครับ
<laughs> อ่ะโอเค วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นซีเรียสหน่อยหนึ่งเนาะครับผม
ติด top เลยแหละช่วงนี้ถ้า
ติด top เลยนะครับผม
คนที่อยู่ในแวดวงโดรนเกษตรจะต้อง
ใช่พี่
มีเรื่องตัวพวกนี้แหละครับมา
ใช่ครับในเรื่องของ
ใบอนุญาตนักบิน
ใบอนุญาตนักบินนะครับเพราะสำคัญเลยนะครับช่วงนี้มีประกาศไว้นะครับผมห้ามบินโดรนเกษตรนะครับผมตั้งแต่วันที่
กับ
นับ
หนึ่ง
วันที่1ใช่จนถึงวันที่
นะครับ 15 สิงหาคมนี้นะครับต้องคอยฟังการอัปเดตจากทางราชการเนาะ
นี่ นี่ ใช่ครับ
จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า
ใช่
เราก็ต้องทราบแล้วว่าตอนนี้เรามีปัญหากับเพื่อนบ้านเนาะ
ใช่ครับใช่ก็ค่อนข้างจะ
ใครที่ขึ้นโดยคิดว่าอาจจะไม่มีประเด็นอะไร
ใช่พี่
อาจจะมีเรื่องถึงตัว
ใช่ครับ
ถึงขั้น
โอ้โห
กฎหมายรุนแรงนะครับปรับ 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
โอ้โห โอ้
ถึงขั้นต้องบินอีกหลายไร่ก็ให้ความร่วมมือเดือดร้อนมาทุกท่านนะครับ
เดือดร้อนทุกท่าน
แต่เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนะครับ
ถูก แล้วเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีประกาศผู้ที่สามารถบินได้
ครับ
ใช่ไหมครับนักบินที่มีเอกสารครบถ้วนถูกใบขับขี่
ฮะ
ใบขับขี่ละหนึ่งแล้วก็
ใบอนุญาตการขึ้นทะเบียนกสทช.นะครับอันนี้คือเรียกว่าใบครอบครองโดรน
กสทช ใช่ครับ ใช่ครับมีกสทชแล้วแต่ยังไม่มี
นะครับ ใบอนุญาตนักบินนะครับ
นี่นะครับผม
จะ ต้องมาใช้ความสามารถ
ใช่ ในการสอบนะครับผมและวันนี้ผมช่างเหน่งกับพี่ชายนะครับขออนุญาตชี้เป้าช่องทางในการสอบขึ้นทะเบียนอนุญาตการบินนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับใต้ลิงก์นี้เลย
เดี๋ยว คุณเหน่งก็จะพิมพ์ไว้อยู่ให้ทางด้านล่างนะครับ
ใช่ครับขั้นตอนแรกคือให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของ UAV Portal นะครับผมจากข้างล่างนี้นะครับคุณจะต้องมีนะครับ1เลยสำเนาบัตรประชาชนนะครับผม2สำเนา
ทะเบียนบ้าน
ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้คือการลงทะเบียน
ใช่ครับผมเสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างให้เราทำการลงทะเบียนนะครับสำหรับข้อมูลนักบินเองนะครับผม
นะครับ คือบัตรประชาชนทำเนาทะเบียนบ้านนะครับอันนี้
ครับผม
นักบินก็ต้องไปทำการสแกนเป็นไฟล์
ถูก
PDF
ใช่ครับใช่ใช่เพื่อมาแนบต่อไปนะครับผมเมื่อเราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วจำเป็นจะต้องเข้าไปสอบใช่ไหมพี่
เพื่อมาแนบนะครับ ใช่หลังจากเราลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เราก็เข้าไปสอบนะครับ
นะครับผม
โดยเลือก standard ก่อนเนาะ
standard ก่อน standard
ท่านที่ยังไม่เคยสอบเลย
ใช่ใช่
ก็ต้องสอบที่โดรนรุ่นที่มีน้ำหนัก
ไม่เกิน
25 กิโลกรัม
ใช่ครับพี่โอ้โห
หรือน้ำหนักไม่เกิน15 ลิตรพูดง่ายๆ
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
จะอยู่ประมาณนี้ก็จะอยู่ใน rate ที่ไม่เกิน25 กิโลกรัม
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ เป็นการสอบขั้น
เป็นการสอบ
พื้นฐาน
พื้นฐานที่สุด
มีทั้งหมด5ชุด
ใช่ใช่ครับมีทั้งหมด5ชุดชุดละ10 ข้อนะครับผม
ครับ ประมาณ 10 กว่าข้อนะครับ
10ข้อนะครับผม
เรามาดูว่า5ชุดมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องของข้อที่ 1
ที่หนึ่งกฎหมายทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานเลยของการใช้โดรนเกษตรนะครับ
กฎหมายทั่วไป ใช่ครับ ใช่ครับยกตัวอย่างเช่นโซนห้ามบินตรงไหนเอ่ยเขตไหนบ้างอะไรประมาณนี้
ข้อบังคับต่างๆเนาะ
ใช่ครับผม
ชุดที่2
ชุดที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ
ความรู้ทั่วไป
ความรู้ทั่วไปเราก็จะจำเป็นต้องรู้จักเกี่ยวกับตัวของผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อไปใช้งานเนาะ
ความรู้ทั่วไป ใช่
หรือความรู้ทั่วไปกับการ
ว่า
จะใช้โดรนต้องมีความรู้ด้านใดบ้าง
ด้านใดบ้างนะครับ
นะครับผม
อันที่3 นะครับเกี่ยวกับห้วงอากาศ
อันที่ 3 นะครับ ห้วงอากาศ
อันนี้อาจจะชื่อแปลกๆ
โอ้โห ลองสอบดูครับคุณผู้ชม <laughs>
เกินนิดนึงเกี่ยวกับสภาวะ
ถูกต้องครับเรื่องของการบินนะครับผมว่าเฮ้ยลมแรงหรือว่ามีฝนตกมีฝนลำอะไรอย่างนี้นะครับสามารถบินได้ไหมอันนี้ก็เราก็ต้องไปดูเรื่องของความสามารถของนักบินนะครับว่าสอบได้ไหมนะครับ
ชั้นบรรยากาศอากาศ ใช่ใช่ ครับข้อที่ 4ปัจจัยมนุษย์
ข้อที่ 4 ปัจจัยมนุษย์นะครับผมอันนี้ก็จะเกี่ยวกับนักบินเองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของมีความพร้อมไหมเราพร้อมเกี่ยวกับตัวของร่างกายหรือว่าพร้อมเกี่ยวกับตัวของวัสดุในการบินนะครับผม
นะครับ
พร้อมหรือยังนี่
ครับศักยภาพเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ถูกต้องครับ
หรือว่าเกิดความเสียหาย
ใช่แล้วครับพี่
กับบุคคลภายนอกหรือว่าแม้กระทั่งของนักบินเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อชุดที่5นะครับ
ชุดที่ 5 เป็นข้อสุดท้ายป่ะพี่
ก็ เป็นชุดสุดท้ายนะครับ
นี่นะครับผม
เรียกว่าขั้นตอนการปฏิบัติ
โอ้โหอันนี้สำคัญเลยพี่
ใช่ขั้นตอนการปฏิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบหรือการปฏิบัตินี่มันต้องสำคัญมากๆเลย
ใช่ครับการเตรียมความพร้อม
นะครับผม ใช่ครับ
นะครับก่อนขึ้นบิน
ถูกครับ
การตรวจเช็ค
ครับ
สภาพเป็นยังไงบ้างพร้อมบินไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องลองไปสอบดู
ครับ ครับผม ต้องลองไปสอบดูนะครับผม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะมีทั้งหมดกี่ข้อนี่พี่
ไม่ยาก ประมาณ40ข้อ
โอ้โหนะครับผม
ต้องผ่าน
กี่เปอร์เซ็นต์พี่
ประมาณ30ข้อขึ้นไปหรือประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คุณก็ผ่านได้แล้วนะครับผม
ก็จะผ่านแหละคุณก็จะได้ใบอนุญาตนักบิน
นี่นะครับในขนาด
ที่มีน้ำหนักไม่เกิน25กิโลกรัมนะ
25 กิโลกรัมนะครับผม
คนที่ใช้โดรน T30 T40 50อันนี้ยังนะครับ
ถูก อันนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะครับผม
อันนี้คุณจะต้องสอบใน part ที่2
โอเคก็จะภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการขึ้นทะเบียนโดรนแล้วแต่ยังไม่มีอนุญาตนะครับผม
ครับ เรียกว่าใบอนุญาตนัก
แชร์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมหรือแชทใต้คอมเมนต์นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากทางโดรนเกษตร Bug Away เองนะครับผมทางทีมงานของพวกเราเนาะก็อยากให้มีความปลอดภัยในเรื่องของการใช้งานโดรน
ใช่ครับ อยากให้ใช้โดรนได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องครับผม
นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับผมถ้าใครที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดใจสักนิดนึงกด Subscribe สักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Bug Away ของเรานะครับผม
ใช่ เพราะเรายังมีข้อมูลข่าวสารดีๆ
โอ้โหยังมีอีก
มานำเสนอตลอดนะครับไม่ใช่ว่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมี part 2ด้วย
part 2นะครับก็จะเป็นเรื่องของอะไรก็ฝากติดตามกันไว้นะครับผม
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับผมคิดถึงโดรนเกษตรก็คิดถึงเรานะครับโดรนเกษตร Bug Away นะครับผมช่างเหน่งกับพี่ชายนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ